เช้ามืดของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ราว สามนาฬิกา กลุ่มทหารนอกราชการได้นำกำลังทหารราว ห้าร้อย นาย ก่อการยึดอำนาจโดยการรัฐประหาร เริ่มที่กำลังทหารจากกรมอากาศโยธิน ได้เข้าจับกุมตัวพลอากาศเอกประพันธ์ ปูเตมีย ผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่บ้านพักเพื่อใช้เป็นตัวประกัน และกำลังทหารอีกส่วนหนึ่งพร้อมรถถังของกรมทหารม้าที่สี่ รักษาพงษ์ได้เข้ายึดกองบัญชาการทหารสูงสุดสนามเสือป่า เพื่อใช้เป็นกองบัญชาการคณะรัฐประหาร พร้อมกับได้เข้ายึดทำเนียบรัฐบาล ลานพระบรมรูปทรงม้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ และองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย โดยมีพันเอกมนูญ รูปขจร ปัจจุบัน พลตรีนูนกิจ รูปขจร นายทหารที่เคยถูกให้ออกจากราชการ เนื่องจากกบฏเมษาฮาวายเมื่อสี่ปีก่อนหน้าเป็นผู้นำ พร้อมด้วยนาวาอากาศ โทมนัส รูปขจร น้องชาย โดยกำลังทหารที่ใช้รัฐประหารมาจากหน่วยทหารม้าที่พันเอกมนูญเคยเป็นผู้บังคับบัญชา และทหารอากาศของน้องชาย ขาดหน่วยทหารราบซึ่งเคยเป็นกำลังสำคัญของการรัฐประหารแทบทุกครั้ง นอกจากพันเอกมนูญแล้วยังมีนายทหารนอกราชการชั้นผู้ใหญ่อย่าง พลเอกเสริม ณ นคร พลเอกเกรียงศักดิ์ ชนานันท์ พลเอกยศ เทพหัสดิน ณ อยุธยา รวมถึงพลเรือนที่เป็นผู้นำแรงงาน เช่น นายสวัสดิ์ ลูกโดด นายประทิน ดำรงจ้อย และนายเอกยุทธ อัจฉรบุตร เจ้าของเชอร์ชาร์เตอร์ ผู้เสียประโยชน์จากการปราบปรามเงินนอกระบบและเถื่อนของรัฐบาลในขณะนั้นเป็นผู้ร่วมก่อการ ขณะผู้ก่อการฉวยโอกาสยึดอำนาจในช่วงที่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น อยู่ระหว่างเดินทางเยือนประเทศอินโดนีเซีย และพลเอกอาทิตย์ กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่ที่สวีเดน
สองห้าสองแปด การปะทะกันระหว่างฝ่ายกบฏและฝ่ายรัฐบาลเกิดขึ้นบริเวณลานพระบรมปฐมทรงม้า โดยการกบฏได้ระดมยิงเสาอากาศวิทยุและอาคารของสถานีวิทยุกระจายเสียงกองพลที่หนึ่งพลรักษาพระองค์ และบริเวณวังปารุสกวัน ที่ตั้งของกรมประมวลข่าวกลาง สำนักสำนักข่าวกรองแห่งชาติในปัจจุบัน ทำให้นิเดวิดและวิลเลมเลียน สองนักข่าวต่างชาติเสียชีวิต ถึงเวลา สิบห้านาฬิกา กองกำลังฝ่ายกบฏก็ยอมจำนนความสูญเสียถึงชีวิตที่เกิดขึ้น นอกจากสองนักข่าวต่างประเทศแล้วยังมีทหารอีกสองราย ประชาชนอีกหนึ่งราย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณหกสิบรายในช่วงต้นของเหตุการณ์ฝ่ายกบฏได้ประกาศชื่อของพลเอก เสริม ณ นคร ว่าเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร แต่เมื่อการยึดอำนาจล้มเหลว พลเอกเสริมกลับอ้างว่าตนรวมถึงพลเอกเกรียงศักดิ์และพลเอกยศล้วนถูกบีบบังคับให้เข้าร่วม แม้การกบฏจะมีโทษร้ายแรงถึงชีวิต แต่หลังจากเจรจารัฐบาลก็ยอมให้พล เอกมนูญ เดินทางไปยังสิงคโปร์ ส่วนนาวาอากาศ โสมนัสสามารถหลบหนีไปได้และในปี สองห้า สามหนึ่ง รัฐบาลก็ออก กฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาคดีกบฏในครั้งนี้ นอกจากนี้การที่คณะกบฏไม่มีหน่วยทหารราบมาเข้าร่วมยึดอำนาจเช่นครั้งก่อนๆยังทำให้เกิดการสันนิษฐานว่าอาจมีผู้ ร่วมก่อการบางรายไม่มาตามนัด โดยเป้าหมายจะอยู่ที่นายทหารขุมกำลังสำคัญอย่างพลโทพิจิตร กุลวณิช แม่ทัพภาคที่หนึ่งมีมา ที่มาฐานบัญชาการต้านรัฐประหารที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด ล่าช้า และพลโทพิจิตรเองก็ได้เป็นผู้เจรจากับฝ่ายรัฐประหารและเปิดโอกาสให้พล เอกมนูญ ออกนอกประเทศ ภายหลังเหตุการณ์กบฏ เก้า กันยายน สองห้าสองแปด ได้เกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจภายในกองทัพ โดยพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ หนึ่งในผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านการยึดอำนาจได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกแทนที่พล เอกอาทิตย์ กำลัง ซึ่งพลเอกเปรมประกาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าสองเก้า ว่าจะไม่มีการต่ออายุราชการ ให้พลเอกอาทิตย์อีกเป็นครั้งที่สอง และสั่งปลดพลเอกอาทิตย์จากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าสองเก้า คงไว้แต่ตำแหน่งผู้บัญชาการ